ขออนุโมทนานะ ที่มีความสนใจ อยากจะฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่เป็นเรื่องของจิตใจ เพราะฉะนั้นเมื่อมาฟังธรรมะเนี่ย ก็ต้องมาสังเกตดูว่า จิตของเราตอนนี้มันอยู่ยังไง รู้สึกที่จิตเราได้ไหม รู้สึกไหมจิตของเรารู้สึกไหม มันมีเรื่องราวอะไรค้างคาอยู่ในจิตใจมีไหมมันเอาปัญหามาด้วยไหมปัญหาในที่ทำงานมันเอามาไหม ปัญหาที่บ้านมันเอามาด้วยไหม ปัญหาเรื่องหนี้เรื่องสินมันเอามาด้วยไหม เรื่องเงินเรื่องทองเอามาไหม เรื่องดินฟ้าอากาศเอามาไหม นั่นแหละ มันเป็นเราไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่เราเก็บเอามันไว้ทำไม ทิ้งได้ไหม ปล่อยได้ไหม วางได้ไหม ไล่มันออกไปได้ไหม นี่แหละธรรมะ เข้าใจไหม ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว เรื่องของจิตเราเอง